Super Champ ประจำวันอาทิตย์สุดท้ายของพฤศจิกายนครับ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ อยู่กับ
มาสังเวียนนี้ท่องไว้ในใจครับกินยาขยันนะครับมาสังเวียนช่องแปดอ่ะเปิดกว้างอยู่แล้วครับมาเลยครับ ใครที่มีความสามารถเชิงชั้นเรื่องของศิลปะการต่อสู้ครับ สามยก
แม่ให้รุ่นน้องลูกของฝ่ายเดียวได้ยังไง โอ้โหไปเข้าหน้า
ขวาครับ ซ้ายหน้า อือหือกะเช็ค อือหือตั้งศอกเข้าไป
โอ้โห แม่ทีมยันแล้วครับโอ้โหพยายามจะใช้หมัดนะครับถล่มลำตัวเลยครับตอนนี้
หน้าคอหัวอกไหล่นี่เท่ากันหมดครับ ทรงของทั้งคู่
ดูเหมือนว่าเครื่องเริ่มจะติดแล้วครับคมอาวุธโอ้โหเกี่ยว
เลยครับสัปดาห์นี้เดี๋ยวดูครับจะมีหยดเลือดหรือเปล่า
อ้าว งั้นต้องฉลองแล้วครับแม่น่าจะเป็นคู่นี้หรือเปล่าครับเปิดหัวฉลองครับตอนนี้เริ่มจะออกโต้แล้วครับทางด้านของคมกระบี่ครับโอ้โหเข่าแท้งแรงครับโอ้โหศอกครับแม่เจอศอกครับ
โอ ยโอ้ ย โอ้ยไหวหรือเปล่าครับทางด้านของคมกระบี่ลูกทัพฟ้า
ศอกซ้ายงัดไปเต็มๆครับ
โอ้ยเต็มเต็มเบ้าตาเลยครับ โอ้อะพยายามลุกขึ้นมาเจ็ดแปดไม่ไหวครับจบเลยครับโอ้โห
โอ้โห
ต้องกราบขอโทษเลยครับทางด้านของคมอาวุธดูครับภาพสวยๆนะครับ โอ้โดนหนักจริงๆครับ โอ้โหดีครับโฉมหน้าชัดๆตั้งให้เห็นแล้วครับนี่ครับศอกงัดเข้าไปนะครับ คมอาวุธเก็บเอกกรุ๊ปครับ โอ้โห มาวันแรกนัดแรกก็โหดเลยครับ
ก็เริ่มลุยตั้งแต่ต้นยกเลยนะครับคมอาวุธครับระฆังดังไปนี่เดินใส่เดินอัดคมกระบี่เลยครับ
นี่ครับสวมกอดกันแล้วนะครับ ฟื้นแล้วครับไม่ต้องห่วงครับพี่ขอโทษน้องเป็นเรื่องธรรมชาติครับแพ้นับน็อก
แม่ก่อน
อ่ะดูไฮไลท์ไปก่อนนะครับภาพช้าๆชัดๆครับ อย่างที่เรียนไว้ครับคมๆแบบไหนครับนี่คืออาวุธมวยไทยครับ สังเวียนแห่งนี้มีแต่หน้าแข้งนะครับ ไม่มีหน้าเสือครับว่ากันด้วยศาสตราอาวุธมวยไทยล้วนๆครับใช้กฎกติกามวยนี่ครับตั้งเข้าไปโอ้โห เต็มเบ้าตาเลยครับ พยายามจะฝืนขึ้นมาแต่มันไม่ไหวครับหมัดก็เมาแล้วนะครับ เดี๋ยวดูครับศอกก็เติมเข่าก็ทิ่มเข้าไปแล้วดูศอกตั้งเข้าไปครับโอ้โห แม่ เป็นฤาษีตาไฟเลยครับแบบนี้เปี้ยงเข้าไปหมัด เข่ายัดเข้าไป แล้วดูครับตั้งศอกก็มีดอกหนึ่งโอ้โหสามหมัดเต็มเต็มครับสามจุด เรียบร้อยครับดูหลายๆมุมครับนี่มุมเครนครับ จุกตั้งแต่โดนหมัดเดินเข่าแล้วครับเจอศอกย้ำอีกดาบสุดท้ายครับเรียบร้อยครับนี่ครับดูภาพนี้ครับ แม่สวยงาม
Red corner Komawut F A Group takes the win. ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผม